ผู้ป่วยเบาหวานที่เบาหวานลงไตจะดูแลตัวเองยังไง วันนี้แหม่มมี 6 วิธีปฏิบัติมาแนะนำค่ะ ข้อแรกนะคะ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ค่าน้ำตาลสะสม HbA1c ให้ต่ำกว่า 7% ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ควบคุมระดับความดันโลหิตค่ะ ให้ต่ำกว่า 130/80 อยู่เสมอค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ควบคุมไขมันไม่ดีตัว LDL ให้ต่ำกว่า 100 ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ งดการสูบบุหรี่ค่ะ เพราะว่าการสูบบุหรี่เนี่ยจะทำให้ไตเสื่อมเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ทานยาตามที่คุณหมอสั่งค่ะ แล้วก็ไม่ซื้อยาทานเอง ประเภทยาแก้ปวดนะคะ แล้วก็อาหารเสริมบางประเภท เช่นสมุนไพรแล้วก็ลูกกลอนค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ หลีกเลี่ยงการทานอาหารเค็มแล้วก็อาหารโปรตีนสูงค่ะ โดยจำกัดเกลือโซเดียม แล้วก็ทานโปรตีนให้เหมาะสมกับร่างกายนะคะ โดยทานให้เหมาะสมกับระยะของโรคไตที่เป็นอยู่ค่ะ 6 ข้อปฏิบัติลองนำไปใช้กันดูนะคะ ช่วยชะลอไตเสื่อมได้ในระดับหนึ่งค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหม่มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
รับข้อมูลสุขภาพเพิ่มเติมได้ตามรายละเอียดนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของแหม่มไว้ เพื่อรับความรู้ดูแลสุขภาพก่อนใครได้เลยค่ะ